สวัสดีครับสวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องเช้าแล้วบัดนี้ นี่ครับทีมงานเฮาก็ได้ วัตถุดิบนะครับในการ ทำกับข้าวปรุงอาหาร
เดี๋ยวได้ไกลว่าได้ลกคนเลย
<laughs> กำลัง
แก๊ส ทางน้ำแก๊สก่อนบ้าน
พวกกระเทียมครับ เด็ดขวัญบักพริก
โอ้ยเขาสูงขึ้นพี่
เด็ดใบกะเพรา
หมดแล้ว
กำลังหุงข้าวหม้อ ไฟฟ้าวัดนะครับอยู่ซุ้มลูกหวายนะครับร้านคู่แซ่บนะครับหลังบ้านร้านคู่แซ่บเพิ่น มีแม่บ้านใครอยู่ดอกก็เลยจะมาเฮ็ดอยู่พี่ นี่กระทะเอาไปยืมของอบตมาครับ ไปพี่น้องเดี๋ยว ไปเบิ่งขั้นตอนการต่อไปเดี๋ยวผมเด็ดกะเพรากัน นี่ครับกะเพรา ปรุงบางไงเลยสิเตรียมหม้อแล้วครับ
เปิดรอบเปิดเดียวเลยบ่ฮัดเปิด
<laughs> ทั้งนี้ลุ่นนะครับพี่น้องยันเขาบ่สุกกันนะ เพราะว่า มันเป็นหม้อเขาใหญ่บ่เคยเห็นหม้อเขาใหญ่กัน หม้อเขาเฮ็ดบุญเฮ็ดอันนี้ของ
ต้องประเดิมก่อนหมอเรียก่อนว่ามันสิออกมาอาการใด
อบตเลย นี่ครับเชฟแอน
จบเลย
กำลังเตรียมกระทะใหญ่กระทะวัดที่กัน ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกลิ่นๆ
ลุกแย่แล้วบัด
กลางทุ่งนา
มันฮ้อนปั้น
คือว่าเว้ย
เหลือ
แต่ฉันยอมว่า เขาไม่บ้า
บรรยากาศดีพี่น้องเช้าๆฝนลิ่นเด้นี่
ยอดสมไม่แล้วบ่มันใจแล้ว
เฮ็ดเวียกต่อกันครับ
แผงแผ่นนึงมี30หน่วยเนาะ
เมนูแรกเขาก็จิ
ต้มสองแผง
ไข่ก่อนครับ
กับอันนี้
อาจจะต้มเอา
ประมาณ
มันเป็นเท่าไหร่ล่ะ
ต้มใส่ไปทั้งหน่วย
600 กว่าฟอง
จะทำข้าวของ100กล่องเนี่ย
โอ้ต้มไปเลย
300กว่าฟอง
เหลือมันก็บ่เสียดอกพอไข่ต้ม
ควรมึงนี่แหละ
300กว่า45 300กว่าละ ผมกินกาแฟ
นะครับกำลัง วางไข่นะครับ
ผมว่าน้ำนะครับเอาน้ำยังก็ได้
เอาละครับเริ่มทำการแสดงแล้วครับ
F16 กำลังวางไข่
ผมบ่กินกาแฟไหมครับ
ฮะ
ผมบ่กินกาแฟ
บอกอีกแก้วนึงบ่ต้องบ่เป็นกาแฟเด้อ
นี่ครับไปเติมแก๊สมาอีกหนึ่งถัง มันบ่ทันการ
แอนเอากาแฟ
มาแล้ว450นี่ขอบคุณกาแฟนะครับร้านผู้แซ่บหนึ่งแก้วแล้วก็ขอบคุณ 1,000 บาทนะครับเพิ่นร่วมบริจาคสอบต.ปะก่อนแม่นบ่
เอาตั้งแต่ตรงนี้ไม่ถึงไหน
หัวมันอยู่นี่
นี่ครับ ร่วมบริจาค 1,000 บาทนะครับไป
เอาดึกข้างนอกนี่ละอุ้ยหัวมัน
ซอยผู้อพยพนำกันมื้อนี้นะครับผมมาเฮ็ดครัวซอยน้ำนะครับขอบคุณนะครับ
เอาของว่าง
เตรียมตัวครับตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วนะครับ
ข้าวสุกสวยงามมากเลยครับ ข้าวสวยครับข้าวหอมมะลิ
บเริ่มครับ นิดเดียว
เหลืออีกหม้อครับ
กินเขาเรียง อันนี้
นี่ครับเสียหนุ่ยจากสหศิลป์ฟาร์มตอนนี้มาสมทบนี่ครับ เพิ่งมาถึง ร้านสหศิลป์ รัตนบุรีครับ
เรื่องนี้ครับ อ่อนเดียเลยว่ะ
ขอบคุณเสียหนุ่ยสหสินนะครับหลานสหสินรัตนบุรีร่วมสมทบอีก 1,000 บาทนะครับขอบคุณครับลำรวยลำรวยเฮงๆเด้อเสียนี่มาแล้ว
ได้บอกไปเหรอ
สมทบกัน เพิ่นก็สิไปเบิ่งยังก็เบิ่งบ้านให้พี่น้องอพยพมาจาก
พี่น้อง ขนมลงรัก
พนมดงรักคือกันครับ วุ่นวายไปเบิดเนาะ
แมน
มันเตรียมมาได้หลวงเลย
แต่มันทุ่มนั้น
ที่เปิดบอกว่า
20 โลเกือบ20 โลมันบ่ได้ใกล้กันแห้งเลย
พนมดงรักลงอีกครับ
แม่น
มื้อเช้า ห่างบ้านญาติเสียหนุ่ยจักโลก็
ประมาณ20 โล
ประมาณ20 โล <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วพนมดงรัก โอ้ย ยังยิ่งมาเรื่อยๆครับ เอาละครับกุ๊กเฮาเริ่มพัดแล้ว
ไอ้นี่เอ้าตักใส่
ผัดกะเพราไก่
เนี่ยพี่
ผัดกะเพราไก่ก่อนครับ
ใส่เม็ดเลยบ่
เดี๋ยวให้มันกาเบิ่งกาเบิ่งก่อน
แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่หนอมเมื่อเช้านะครับ แล้วก็คุณพี่สุทัศน์นะครับแม่หนอมโอนมาสมทบ500 บาทนะครับ ช่วยเหลือผู้อพยพ แล้วก็คุณพี่สุทัศน์300 บาทนะครับ มีพี่น้องรวมสมทบมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ทั้งบ้านก็รวมสมทบ อยู่เรื่อยๆคือกันนะครับ
แล้วอีก มันหลายบท ใส่ลงมาใส่มันตรงกับบักพริกเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของเงินทุกบาททุกตังค์นะครับขอให้
สองหลอดพอดีเนาะ
ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับ
โอ้ใส่ไปเลยช่างมัน
เจริญเจริญสุขสุขคนเด้อ
จะฝากไปลงพิกัด20 โลเขาอยู่เด้อ
บอ <laughs> เราจะบอกพิกัดไม่ได้นะครับ เขาสิบอกพิกัด ยังก็ศูนย์อพยพบ่ได้เขาสิไปแบบ
โพได้แต่หามเช็คอินมันมา
ห้ามเช็คอินห้ามบอกพิกัด
พอแล้วเนาะ
ในคลิปนะครับ
เอาจิตใส่อยู่บ่
เตี้ยอะไรที่ตู่วัน เอาเทียใส่หมอเยอะ
โอ้หอมห่วยๆเลยพี่น้องใส่กะเพราเข้าไปสุดยอดเลย
จังๆนี่เด้อพี่เด้อมันหนักเติบเลย
เยอะ
หอม
ตั้งเอาก่อนเลยเอา
หิวเขาขึ้นมาทันทีเลย
เออ โอเค
หอมหอมหอม
นี่ฝาบ่ติ เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่บ่
สีเหลืองเหลืองอะไรหัวไป
ต่อไปเราก็จะเอาไปแพ็คใส่ถุงตักข้าวใส่กล่อง นะครับ เอาเราก็เริ่มหม้อที่สองกันนะครับ
เนี่ย
พวกกันน้องวัด
ตุ่ม
ครับ
หอมห่วย
เอ๊ะใส่มาเถอะ ใส่บ่ได้นะ
ผัดกันสดๆเลยครับ
เอาไปอยู่ใต้ร่มแบบนี้ก็อยากสิหูกันแล้วอยากสิหัวอยู่อยากสิบอกอยู่
บ่จามเป็นปอบ โอ้บ่ทันสุกก็หอมแล้วเว้ย นั่น
บ่แม่นหรอก
บ่เป็นปอบหรอกผู้นึงเฮาก็พยายามสิให้มันจามอยู่นี่
อยู่หลายหลบไป
ใช่คือนิ่มเหรอครับ
อันนี้ข้าวครับ
ไม่ได้ใช้น้ำไม่ได้มันคือที่กับเขา
แบบผู้ใหญ่บ้านมาซอยตัวนี่ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ่
เอ้ยบ่เป็นปอบแล้วเว้ย สองละ
เอามาจากไหนล่ะก่อนหมู่สาม
บ่เป็นสองละ
หมอมาจากหมู่สาม
หมู่สามเบิดเลยครับ
กระทะหมู่บ้านหมอหมู่บ้านมาได้ครับ จากหมู่สาม
กว้างนี่ดอก แม่อยู่ มันเริ่มต้นคนอยู่เนาะผมนี่เนาะ
นะครับนี่ผู้ร่วมบริจาคอีกหนึ่งท่านนะครับ
เทพครับ
ผู้ใดก็
พี่ต่อมไหม
พี่ต้อม
ต่อมบี้รักไหม
อ๋อพี่ต้อมนะครับร่วมบริจาคอีก500 บาทขอบคุณพี่ต้อมนะครับผมสมทบทุนมาอีก500 บาทโอเคสาธุ นี่ครับ อยู่สมลูกหวายร้านกู้แซมครับพี่น้องบรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเท่านี้แหละ ทำกับข้าวกันสดๆนะครับ บรรยากาศฝนเศร้าลิ้นล่ะ ฝนบรินล่ะครับ ก็จะเริ่มบรรจุ ข้าวใส่กล่อง กับใส่ถุง หม้อที่สองครับกะเพราไก่นะครับ กุกตุ่มบอกว่าแซ่บแซ่บกว่าข้าวเซเว่นมาสั่น
แต่ว่าเซเว่น
พนักงานคิวที่ไล่เนาะ
นี่ว่าคิวซี่หลายซะเหลือเกิน
จับเปลี่ยนเลย
นี่คือว่างหมอไก่เห็นลำบาก
หม้อที่สองต่อไปก็จะผัดกะเพราหมู หอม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  เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบคลิปนะครับผมยาวแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเข้าสู่ขั้นตอนในการ ตักข้าวใส่กล่องแพ็คกับใส่กล่องนะครับผม เดี๋ยว แม่บ้านผู้แซ่บออกมาแม่บ้านที่แอนออกมาแล้วนะครับ หน้าที่ของผู้หญิงแล้วบัดนี้นะครับ ก็มีพี่น้อง มาจากกรุงเทพรวมสมทบทุนแล้วก็พี่น้องทั้งในบ้าน พ่อแม่พี่น้องทั้งในบ้านก็มารวมสมทบทุนนำนะครับผมแล้วก็ ทางเพจบ่าวเอกเพิ่นก็ มาสมทบทุนเรื่อยๆนะครับผม บางหันแม่น้อมเพิ่นก็โอนมานะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิไปแพ็คกับข้าวซอยเพิ่นที่ได้ฝ่าวไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ